สวัสดีครับนะวันนี้วันอาทิตย์ที่สามเดือนห้านะหก หกสามนะครับ ช่วงนี้เนี่ยยังเป็นช่วงผลไม้นะครับของไทย นะครับ ถ้า ใครที่ชอบผลไม้เนี่ยต้องอันนี้เลยครับทุเรียน นะครับช่วงเดือนที่ น่ากินที่สุดเนี่ยทุเรียนก็จะเป็นช่วงเดือน เมษากับพฤษภานะครับเพราะว่า ตอนนี้ยังไม่มีฝนนะครับแล้วก็ทุเรียนก็จะอร่อยนะ ผม ขายทุเรียนนะตั้งแต่สมัย ทุเรียนโลละ สามสิบห้าบาทสามโลร้อยนะครับช่วงนั้นก็ขายดีมาก นะช่วงที่เราขายเนี่ยเพราะฉะนั้น ทุเรียนที่ขายก็จะมีส่วนใหญ่ ก็จะเป็นพวก ชะนีกับหมอนทองนะครับซึ่ง ชะนีก็จะราคาถูกมาหน่อยนะ ส่วนหมอนทองเนี่ยก็จะแพง นะครับจะแพง ชะนีเนี่ยส่วนใหญ่ชะนีจะออกก่อนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความ ชอบของคนนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย เขาจะ ปลูกพันธุ์ชะนีมากกว่าหมอนทองนะครับหมอนทองก็มานิยมปลูกตอนหลังนะครับซึ่งชาวสวนก็เห็นว่าเออมันได้ราคามันก็เลย ปลูกกันเยอะนะครับ พอปลูกกันเยอะก็ราคามันก็ตกเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับปัจจุบันเนี้ยนะถือว่าราคาดีมากนะกิโลหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทนะชะนีตอนนี้อยู่ที่ประมาณร้อยยี่สิบ นะหมอนทองก็ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา สอนดูวิธีดูทุเรียนนะครับว่า ถ้าจะซื้อทุเรียนให้มันอร่อยเนี่ยมันจะดูยังไงบ้างนะครับ ก็อันแรกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ หนึ่งก็คือซื้อทุเรียนที่มันสุกแล้ว นะครับอันนี้ไม่ผิดหวัง นะลักษณะของทุเรียนที่สุกเนี่ยมันก็จะมีเสียงมันจะนะเสียงมันจะหลวมๆนะครับแล้วก็ มันก็จะมีกลิ่น นะครับมีกลิ่นนิดนึง นะก็คือจะดมตรงซอกๆมันเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยมุมเนี้ย มันก็จะมีกลิ่นนะครับด้านด้านเนี้ยซอกมันเนี่ยมันจะมีกลิ่นออกมาซึ่งอันนี้ต้องอาศัยความชำนาญนะครับถ้าใคร เคยขายมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะรู้ว่าอันนี้ทุเรียนมัน เป็นทุเรียนที่ดีนะครับสิ่งสำคัญของทุเรียนเนี่ยมันจะมี ปัญหามากก็คือว่า ถ้าซื้อถ้าซื้อไม่ถูกมาเนี่ยบางทีเจอทุเรียนอ่อนนะครับซึ่งเสียความรู้สึกมากนะครับเพราะฉะนั้น ผมขายทุเรียน นะก็อาศัยความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า นะครับ ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วกินไม่ได้ก็ต้องเอามาคืน นะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเราซื้อจาก คนที่ซื่อสัตย์ก็คือว่าจะขายทุเรียนดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับวิธีการปอกนะ นะเราก็จะเริ่ม แป๊บหนึ่ง มันจะมองไม่เห็นนะ ก็จะเริ่มจาก ด้านนี้เลยครับมันจะมีร่องอยู่นะ มันจะมีร่องอยู่ ก็จะผ่าด้านนี้เลยส่วนใหญ่ ตอนนี้ นะ ไม่ได้ขายมา ยี่สิบ ปีแล้วครับ นะ แต่ก็ยังถือว่ายังพอมีความรู้อยู่ นี่แต่ซอกนี่ครับ นะ จะมีร่องครับ จะมีร่องตรงนี้ นะตรงนี้มันเป็นภู ภูเนื้อเนื้อก็จะออกมาด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ ผ่าแล้วผ่าเหมือนแตงโมเลยผ่าครึ่งเลยก็ได้ น่าผ่ามาแล้วเสร็จแล้ว มันจะมีร่องตรงนี้ครับ นะ แล้วก็เราจะผ่ากลางภู นะครับเพื่อให้มัน เห็นไหม ผ่าตรงนี้แล้วก็ผ่าร่อง ขอจานหน่อยครับ ขอจานหน่อย อ่า ก็จะได้มาอย่างนี้นี่เราผ่าร่องกลางแล้วนะ แล้วก็แหวะตรงนี้ออกมานะครับกึ่งกลางพอดี นะ โอ้ยสวยทีเดียว แป๊บนึงนะ ปาดนิดนึง ทุเรียนเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ เมื่อก่อนนี่ไส้ ไส้มันจะ เขาเรียกว่าไส้มันร่อนเลยนะครับแต่อันนี้ก็ใช้ได้นะ นี่ครับ วิธีแกะปุ๊บมาสวยนะครับ เมื่อ ประมาณยี่สิบมั้งครับยี่สิบปี นะ ช่วงนั้นขายดีมาก เวลา ขายเสร็จ มานั่งนับเงินเนี่ยนั่งหลับเลยครับ เพราะมันเหนื่อย แล้วก็เวลาคนซื้อเนี่ย ต้องเข้าคิวซื้อฮะ นะไม่เหมือนปัจจุบัน เพราะปัจจุบันนี่ มันแพงนะครับ มันแพง แต่ว่าเมื่อก่อนนี่มันถูก นะครับ พวก เราเคย ไปซื้อที่สวนนะครับมีญาติอยู่ที่ จันทบุรี เขาก็ ลงทุนค่อนข้างสูงครับ นะมีทั้งปุ๋ยมีทั้งยา เพราะฉะนั้นปีหนึ่งจะได้ครั้งหนึ่ง มันก็จะมีปัญหา นะเพราะ ชาวสวนบางคนไม่ซื่อสัตย์นะครับ พอ ทุเรียนออก มีคนซื้อก็ขาย นะครับ ขายแต่ปรากฏว่าขายทุเรียนอ่อน นะขายทุเรียนอ่อน ก็ ใครซื้อไปก็ ขาดทุน นะครับก็จะทำให้ชื่อเสียงมันเสีย นะครับเพราะ เรื่องของความซื่อสัตย์เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ปัจจุบันเนี่ย เขาก็จะไปเหมาสวนกันเลย นะครับว่าสวนนี้ถ้าออกไปแล้วเนี่ย ผลไม้ออกเมื่อไหร่ก็ แต่เหมาเนี่ยไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าเขาเหมากันยังไง นะครับแต่เรา สมัยที่เราเคยขายปลีกตอนนั้น เราก็ไปซื้อที่สวน แต่ปรากฏว่า ไปซื้อราคาถูกจริงเพราะว่ามันซื้อดิบมานะแต่พอมาบ่มแล้ว ปรากฏว่า ราคาที่กรุงเทพเนี่ยถูกกว่าที่เราไปซื้ออีก นะครับก็เลยตอนหลังมาไม่ได้ไปซื้อเลยครับขายปลีกก็ซื้อจากตลาดเอา นะ นะอันนี้ใกล้หมดแล้ว นะครับก็ถือว่า อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าไส้ไม่หนา นะครับแล้วกินใช้ได้ อันนี้เราก็ผ่าตรงนี้นะครับมันต้องผ่าผ่าตรงนี้นิดนึง นี่นะครับ ก็ ความชำนาญก็จะ สู้สมัยเมื่อก่อนไม่ได้นะอันนี้ก็จะช้านิดนึง ก็อันนี้จะตกกี่ภูเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าภูครับลุง ลูกนี้ ก็มูลค่าประมาณสองร้อยบาทนะครับ
เอาแปรง
สองโลกว่า ถ้าเป็นสมัยเมื่อขายเมื่อก่อนนี้ก็ยังไม่ถึงร้อยเลยครับ นะยังไม่ถึงร้อยเลยนี่แหละครับ สวยใช้ได้นะ แล้วก็ ทุเรียนเนี่ยก็ควรจะกิน ก็เรียบร้อยนะครับ นะ ใช้ได้สวยพอสมควรนะครับแต่ การปอกก็ใช้เวลาเนื่องจากว่า ยี่สิบปีแล้ว นะอันนี้ก็เพิ่งมา ทดลองปอกนะครับในช่วงของโควิดนะครับ สิ่งที่สำคัญของพ่อค้านะครับก็คือเรื่องความซื่อสัตย์นะครับ เพราะว่าเวลาคนที่กินทุเรียนเนี่ยเขาจะซื้อร้านประจำ นะเพราะว่า ซื้อไปแล้วกินไม่ได้ ซื้อไปแล้วไม่อร่อยนะวันหลังก็ไม่มาซื้อ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของการ ทำการค้า สำคัญเลยนะครับจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่นะครับผมว่าเรื่องความซื่อสัตย์นี่เป็นเรื่องสำคัญ นะครับถ้าเราไม่ไม่มีความซื่อสัตย์เนี่ยลูกค้าเราก็หายไปนะครับก็วันนี้ก็คงจะมาแชร์นะครับ วิธีการ ดูทุเรียนแล้วก็การ ผ่าทุเรียนนะ สวัสดีครับ